และที่สำคัญร้านข้างๆเนี่ย ร้านข้างๆเวลาจะสั่งต้องร้องเพลงสั่งได้ โอ้โห จะเสกคาถามหาระรวย
สวัสดีครับดีครับ
ดนหัวใจคุณด้วย
ยอดรักเพชรสุพรรณครับ
ยอดรักเพชรสุพรรณเหรอไหนขอร้องหนึ่งเพลงครับผม
วันนี้ เอาอะไรดี
อ้าวผมถือให้เอาแหล่หนึ่งแหล่มาเดี๋ยวผมจะตีตะโพนให้
สุริยา
โป๊ะตึงตึง
เลื่อนลาลับสุดจะคณานับ
ตึงตึงตึงโป๊ะตึงตึง ตึงตึงตึงโป๊ะตึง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 
เนิ่นนานปี
โป๊ะตึงตึง
ณ ริมฝั่ง
ตึงตึงตึงโป๊ะเดี๋ยวเอาจังหวะให้ผมลงก่อนดิ
มหา
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
นัก
เอาใหม่เอาใหม่
ดนตรีนักร้องมาคนละที่ไม่ได้ซ้อมกัน
เอาเอา เอามาเอานะ
เอาเพลงพ่อไวยพจน์ก็ได้ครับ
ดึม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  ดึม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 อ่ะมา
เอาอะไรดีแม่ดอกบัวแดงดีป่ะ
แม่ดอกบัวแดง3 2ไป
แม่บัวกลางบึงพี่อยากจะดึงสักสองดอกแหวกแหนแหวกจอกไปหาแม่ดอกบัวงาม น้ำใสเป็นลายเลื่อมกระเพื่อมตามแม่ดอกบัวงามขยับดอกใบไกว แกว่
เทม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 
ง ผุดผุดดำดำพี่ว่ายแหวกน้ำไม่ยังหยุด
เทม เทมเทม
เอื้อมถึงดึงฉุดยื้อยุดแม่ดอกบัวแด
แท้แ
ง พึ่งน้อยมันรุมต่อยเอาแรงแรงเจ้าพึ่งมันแกล้ง
ท้แท้ แท้
มันทำเราเป็นเจ้าบึง
แท
น้ำในบึงนั้นมันกระชอน
้
กระชอกกลายเป็น ละลอกเสียงซาตึงซาตึงตึงซาตึงซาพายุผ่ากลางบึงนี้ตายวายบึงเลยอดดึงบัวแดง
โอ้โห
อันนี้เป็นเพลงพ่อไวพจน์
แม่พ่อพจน์สุดยอดมากเลย โอ้มีลูกค้าเข้าอ้าวโอ้
เนื้อมีลูกค้า